จระเข้น้อยแห่ง เข้ากล้องเลยนะ ทั้งปลาทั้ง จระเข้น้อยเลย
คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อจากนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพยา
ตัวแรกของวัน หมายมหาชนอีกแล้ว
เปิดมาก็หมานเลย ทีมาครับวันนี้ช่อง TALUILUMNAM ก็มาที่หมายดังแห่งหนึ่งของจังหวัดลพบุรีหมายพอได้ลาบ
มากี่โมงอะ
มาแต่เช้า จนตอนเนี้ย เสียอุปกรณ์ เดี๋ยวนี้เรามาดูครับว่ามีโทฟี่ป่ะเพราะว่ามีปลาสวายขึ้น วันนี้เราก็จะใช้เป็น ร้อยมาลัยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้ไหม
ทำไม่ได้
เดี๋ยวกลับ อยู่ใกล้ๆนี่ รอ มันจะไปกินไหม โอ้ยจะกินไหมเนี่ย
เช้ามาได้กี่ตัวเนี่ย
สัก6-7
โม้ไปเหี้ยกูนับได้แค่4มั้ง
เอาเหรอ
นี่ครับ หมายมหาชน คนลพบุรีพอได้ลาบ ไม่รู้วันนี้จะได้ลาบหรือเปล่า ตามกันต่อไป ช่วงบ่ายแล้วเช้าปลาไม่กินเลย เราจะถ่ายบรรยากาศยาวๆเลยไม่ต้องเอาปลาไม่ต้องเอาอะไรทางนั้นเลย
เอาบรรยากาศก็พอแล้ว
เอาบรรยากาศก็พอแล้ว ใครจะมาที่นี่บอกเลยนะครับร้อนนะครับเตรียมร่มเตรียมอะไรมาให้พร้อม เฮ้ยปลากินมากิม คันจิ๋วอ่ะ
ใช่เลย ดูนี่กันก็ได้ทั้งยาก เดี๋ยวเอาบรรยากาศเนี่ย ปลาไว้ เย็นๆ น่าจะมีตัวนะเย็นๆ เดี๋ยวรอดูนะ ทุกวิธีการ เอาทุกรูปแบบ
ครับ
มีนี่หว่า
เฮ้ยเอาเรื่อง
ทำไมมึงไม่ใหญ่กว่านี้หน่อยวะ
ไหนดูสิปลาอะไร
สวาย ลุงเนี่ยสวายหรือบึกเนี่ยบึกปะ
เฮ้ยบึกมันจะดำไหมอ่ะ
บึกนี่ว่า ตามันเท่าปากเนี่ย เขาบึกปะ บึกไหม ปากกินดี จนต้องสลีปปี้เลย
กินดีจนต้องหลับ เช้าก็แล้วเที่ยงก็แล้วบ่ายก็แล้ว
ชีวิตกูนี่จะได้แต่ปลาเล็กๆกิน
หมายมหาชนนะครับ แต่ไม่ใช่มหาปลา อาจจะไม่ใช่ฤดูมันหรือเปล่า
นี่อาจจะไม่ใช่วันของเรา ให้สักวันหรอวะ
มหาชนไม่มหาชนดูจากพื้นที่นะครับโหเลี่ยมเลย เดินกันเป็นทาง นู่นเข้าไปยันซอกนู่น ฝั่งนู้นนี่มีราวเหมือนกันนะครับ มีหลักปั้งตั้ง ตกเบ็ด คือเก้า อย่าไปท้อตกปลาแม่น้ำ ปลากินเรื่องแปลกปลาไม่แดกเรื่องปกตินะครับ
ใช่ อย่าไปท้อ
เอากูเผลอแป๊บเดียวมึงไปเล่นขี้ดินที่ไหนมา
อย่าไปท้ออย่าไปถอยไอ้เหี้ยเฮ้ย ไม่ท้อแล้วไม่ถอย
นี่เสือดำมันอะ
ใครปักใครปัก เมื่อเช้ายังกินดีๆอยู่
เออเงียบไปยังไง
เงียบใช่
ออกกล้องหน่อยเร็ว กินก็กินนะครับ หนักๆมาแล้วอึ๊บ อึ๊บ เพียนนะครับ หูตะเพียน
ใหญ่วงแตกเลยเปลี่ยนสาม ปานละตีต่อได้เลย ตีตั้งนานมันไม่ติด ปลาเนี่ย ปลาหรือเปล่าปลาหรือเปล่า ทำไมดึงดึงหยุดหยุด
ปลาหรือขยะวะ ปลาแล้วล่ะ
เอานะ
เออ
ปลาครับ อะไรไม่รู้ครับ ปลาหรือเปล่า เงินบาสบอกว่าปลานะ เป็นปลาอะไร ปลา ปลาจริงๆด้วยโอ้โหบาสนี่มันพลาดจริง นะไม่พลาดเลย ไม่เคยพลาดเลย
กระมัง
ปลานะครับ โอเคปันเดียว
กินแบบไม่ทันภาพ
เฮ้ยมันกระตุกเล่น
เย้ตาบอดไปเนี่ย
บอดมางี้ก็ยิ้ม
เย้
บอดมางี้ก็ยิ้ม
ดูดิ โอ้
โอ้ย กูบอกให้มึงไปเอาพ่อมาเนี่ย อีเด็กนอกคอกพวกนี้
เงียบ เงียบเงียบเงียบ
จะเปลี่ยนไปใช้งี้นั่งกินเลย
เงียบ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 
อะไรนะ
ไอ้ปลาก็ขยะรู้วะ
เอาเดี๋ยว
เออ
เอานะ ชัวร์นะ
เออ
ต้องสายไหนเนี่ย
กูลืม
เบรกนะครับนะดูเบรกนะ
ปิดเบรก
ดูเบรกดูเบรกด้วย ปลาต้องขนาดไหนอะเบรกขึ้นขนาดไหน ปลาต้องขนาดไหนอะ
ตัวนี้
ดูเบรกอะ ไอ้สัตว์ เบรกวิ่งนี่ก็เฮียเลย เบรกวิ่งนี้ปลาตัวต้นเนี้ย เอาละ ถือว่าเริ่มมา ปลากูจะกลับแล้ว อีเวย นี่ดูนะ เบรกวิ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยครับปลาที่นี่แข็งแรงมากนะ ดูเบรกก็รู้แล้ว
มึงลืมปิด
<laughs> นึกว่าแบบปลาแน่นอนที่นี่
ครับ
ใหญ่วะ
ยกมาแล้วคิมบอกใหญ่
ใหญ่มาแล้วเนี่ย โอ้ย อยู่ใกล้ๆกินเหรอวะ เกี่ยวอะไรเนี่ย อันแน่มันหมู
มันเอาอีกแล้วช่วงเย็น ของสุดท้ายเอาอีกแล้ว
แต่แน่
ปลาหรือเปล่า
ดูเบรกออก
เบรกอีกแล้ว
เบรกออกนะ
ไม่ปิดเบรกอีกแล้ว
<laughs> ดูเบรกออกนะ ดูเบรกออกมา ดูในวันเท่งแน่ตัวนี้ เป็นไงสายเบรกออกเนี่ย นี่สายเบรกออกนะครับตัวนี้ <laughs> ออกทุกตัวสายเนี้ยโถ เราเรียกว่าสายเบรกออก
ใส่เบรกออก
นี่บอกแม่ อยู่ตั้งนานไม่รู้จักกินเลย
แน่ป่ะเอาก็เอา
แล้ว แต่เราต้องปิดเบรกไปแล้ว แต่มันเด้งหลายทีแล้ว ปลากินโถ
ปลาอะไร
สัง
สังขวาส
มาอีกแล้ว
ก็ต้องนับหนึ่งอ่ะมันคือปลา
เดี๋ยวนับหนึ่งครับ สั่งนะพี่สั่ง พี่สั่งมาอีกแล้ว
ปลาก็ปลา ต่อเนื่องเลยเหรอ
มั่นใจว่าเป็นปลา
เกินไป
นี่ครับ เรียนทองคนแก่
สายเบรกลั่น
สายเบรกลั่น โอ้โหปลา เฮ้ยเอ้า เป็นไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ ขยะเปล่า
ยาอะไรมันจะอยู่กระดักกระดัก ขยะนะ ไม่ขยะหรอก ผมบอกว่าไม่ใช่ขยะ
อย่าเดี๋ยวหลุดเหี้ยเอาขึ้นมา ทิ้งเลย
นี่นะ อันนี้ สายนี้นี่ที่ต้อย100 กว่าบาทไม่
ก็ต่อย100 กว่าบาทเลย
สุดยอด เอ้ยกูทิ้งทุกอย่าง
ทิ้งทุกอย่าง นี่มันดึงน่ากลัวจังเลย
ไปแล้วนะ
เด็กได้หรือเปล่า
ปลาอะไรกันนะ อุ้ย
ยังกระดุเกิน
ปลาอะไรนะ หางแดงนะครับเพิ่งมาตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกของปีนี้เลยพูดเล่น ตัวแรกของวันนี้เลย
กูจะเต้นบีบอยทั้งวันเลยวะเฮียวันนี้
หางแดงสวยๆ
แง่
นี่ แล้วเนี่ย ปลาเล็กเนี่ย
กูแทงสังขวาส
เผื่อไม่มี เบาๆ หลุดไปแล้วนะกูว่า
ทำทรงหลุดอีเหี้ย
เนี่ย กินไปจะหมดแล้วเนี่ย เหลืออยู่ปั้นหน่อยหนึ่ง กินไปแล้ว
ไปไป
ไปเข้ามา ไปเข้ามาไป
ไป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 ไม่ต้องรอ
ปลาอะไร โอ้ค่อนข้างมีน้ำหนัก ปลาอะไร กะละมังจ้ะ เฮ้ยออกกะละมัง
<laughs>
มาซะเย็น อยู่ตั้งตากแดดตั้งนานไม่มา มาเย็นใช่
โอเค
ถือว่าเป็นปลานะครับ
หมายนี้ต้องเข้าบ่าย 3
แต่เดี๋ยวเข้าเย็น แล้วอยู่เย็นเช้า
เหี้ย กูลำบากแท้ๆ เอาเลย ส่งยังแบด แจ๊ดชวนชื่น
ร้อยปลากระมังมาอีกตัวนะครับ พอได้ลาบ พอได้ลาบอ่ะ
นี่แหละครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงมาอย่างนี้ทำไม กูจะฆ่าแม่ง
จระเข้น้อยแห่ง เข้ากล้องเลยนะ ทั้งปลาทั้ง จระเข้น้อยเลย
เนี่ย หมูป่าว่ะ แน่เลย ตัว สิบทีดิสิบที ดึง ดึงทีดิ ก็เนี่ยมันย่อนเนี่ยปลาเนี่ย
<laughs>
น้ำหนักผมนะ บอกว่าปลาโถ สั่งกูเล่นๆอย่างนี้ สั่งกูไม่เอายากอีก เอาแล้วนะ วัดดวงเลย
ขยะ พูดสิว่าขยะ
โอ้โหแล้วมันตอดเลย เก็บแล้วนะ เอาละครับเดี๋ยววันนี้เราก็ จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับเรามาตั้งแต่เช้าแล้วแต่ผลประกอบการก็ถือว่า ยังถือว่ามีปลานะ ถือว่ายังได้ปลา อยู่แต่ว่า อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็พอได้ทำกินนะครับปลา เดี๋ยว ก็ฝากน้าๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง TALUILUMNAM ของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พวกเรานะครับได้ทำคลิปต่อๆไปมาให้รับชมกัน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ